เห็นกันเอ่อไม่รู้ว่าผมเตี้ยหรือว่าดอกไม้มันสูง <laughs> นะครับ ก็จะได้นะครับขอเรียนเชิญท่าน
เรียนทีส่งมอบโครงการชุมชนเกษตรร่วมใจเพื่ออาหารกลางวัน และวัตถุประสงค์ของโครงการชุมชนเกษตรร่วมใจเพื่ออาหารกลางวัน ประจำปีงบประมาณ 2563
วัดบ้านสิ้ว ท่านปลัดอาวุโสอำเภอท่าใหม่ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 14 ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเอ่อผมพลตรีวันชัยจุลมนนะครับเอ่อตามที่รองหัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชนได้กล่าว ถึงความเป็นครับจะได้จะเห็นได้ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่นำเอ่อหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางมานความพอดีไม่น้อยไปไม่มากเกินไป โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 14 ได้รับมอบโครงการดังกล่าว ซึ่งก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่
นับครับสามสองหนึ่ง
ครับนะครับขอจะปรบมือดังๆอีกทีหนึงครับนะครับผู้แทนจากกปกนะครับเขตหนึ่งนะครับ แล้วก็
กล้องนะครับหนึ่งสองสาม
เชิญป้ายครับโครงการชุมชนร่วมใจทางเกษตรเพื่ออาหารกลางวันโรงเรียน
สองสาม
นะสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับที่มาร่วมรับทานด้วยในมื้อเที่ยงนี้นะครับ
เมื่อวานเก็บมาปรุงอาหารครับ
ไอ้จอยที่บ้านกำลังสร้างเดี๋ยวดูที่บ้านก็ได้รดน้ำในช่วงเอ่อกี่กี่ชั่วโมง อ๋อ
ขายกิโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายใน
ก็นะครับไข่ไก่นะครับอ่าที่จะเป็นผลผลิตในอนาคตนะครับ ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นนะครับอ่าภาคได้รับเกียรติจากทางอำเภอนะครับอ่าท่านพันเอกมีประโยชน์แล้วก็ลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้นะครับ.